ข้อที่หนึ่ง ผู้นำและสมาชิกมีการตั้งเป้าหมายสวดไดโมคุเพิ่มขึ้นเป็นคนละ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน ข้อสอง ผู้นำและสมาชิกสามารถถ่ายทอดคำชี้นำของอาจารย์อิเคดะและสรุปได้อย่างยอดเยี่ยม และได้เข้าร่วมรายการปฏิวัติมนุษย์ทุกอาทิตย์ที่หนึ่งของเดือน โดยสมาชิกและผู้นำมีส่วนร่วมในการถ่ายทอด การเรียนรู้ท่าทีจิตใจของอาจารย์ค่ะ ข้อสาม ผู้นำและสมาชิกสามารถชักชวนแนะนำทำสมาชิกใหม่ได้ เพิ่มขึ้นหนึ่งต่อหนึ่ง และได้ร่วมกับยุวชน ในการ ชักชวนแนะนำธรรมของฝ่ายยุวชนเป้าหมาย หนึ่งแสน คนของภูมิภาคมหานครสาม ข้อสี่ ผู้นำและสมาชิกได้รับผลบุญดังนี้ค่ะ สี่จุดหนึ่ง ความในเรื่องของความเจ็บป่วยก็ได้รับการรักษาหายเป็นปกติโดยเร็ว สี่จุดสอง สมาชิกในครอบครัวมีความสามัคคีแห่งต่างกายใจเดียวบนพื้นฐานของความศรัทธา สี่จุดสาม ในเรื่องเศรษฐกิจก็มีการสวนกระแสดีขึ้น มีรายได้เพิ่มมาก